คลิปนี้มาดูจูดเบลลิงแฮมนะครับ ลูกรักคนใหม่ของผมเองนะครับ stat คร่าวๆนะครับ เท้า 4-5 นะครับ ซ้าย 4 ขวา 5 นะครับ พลังงาน 5 ดาวนะครับ skill 4 ดาวครับ ดูค่าพลังนะครับ ความเร็วมีนะครับ ยิงดีนะครับ ยิงไกลดี พลังยิงดีนะครับ ส่งบอลนี่โอ้โหดีมากครับ แต่เปิดบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะฟรีคิกไม่ดีนะครับ เลี้ยงบอลก็ดีนะครับ ตั้งรับ โอ้แจ่มเลยครับ โหม่งก็พอใช้ได้นะครับสภาพร่างกายดีเลยครับ มันคือ กุลิต เวอร์ชั่นแบบลูกกุลิตนะครับ พลังแฝงนะครับ มี tackle นะครับ แล้วก็มีเหนือชั้น work rate นะครับ บุกสูง รับสูงนะครับ ขึ้นสุดลงสุด แน่นอนครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ สมอต้าครับ ให้มาจูดเบลลิงแฮม ลากขึ้นไปครับจูด ฝากมาที่ยูเซบิโอครับ แทงต่อมาตอเลสครับ ตอเลสกระชากไปตอเลสล็อกหนึ่งทีครับ จูดไปแล้วครับ ให้มาที่จูดครับ จูดซัดเข้าไปเรียบร้อยครับ จูดเบลลิงแฮมครับ ดูการหาช่องครับ วิ่งสอดขึ้นมา แล้วก็ซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ ซีดาน ให้มาจูด ยกมาครับ ลูกนี้ตอเลสมงชงต่อมาซีดานซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับ สวยงามครับ ดูครับ จูดยกมานะครับตอเลสมงชงต่ออีกทีครับ แล้วซีดานวิ่งมาซัดเต็มข้อไปเลยครับ วันนี้ซีดานให้มาตอเลส ตอเลสยึกยัก สุดเส้นแล้วครับตอเลส ยิงติดนิดนึงจูดมงเรียบร้อยครับ ถูกที่ถูกเวลานะครับจูดเบลลิงแฮมครับ ดูฮะเติมเข้ามารอในกรอบแล้วครับ จริงจ่ายตรงนี้ก็ได้นะแต่เลือกที่จะยิงนะครับ แต่ยังโหม่งซ้ำไม่ได้ครับ ตอเลสแทงมากุลิตจูดวิ่งมานะครับกุลิตเปิดมาจูด โดนตัดโหม่งไปก่อนครับ ซีดาน ให้มา กุลิต แทงมาครับตอเลส ตอเลสตอกหนึ่งทีตอเลสหลุดแล้วครับไปแล้วครับตอเลสครับ ตอเลสไป เปิดมายูเซบิโอไม่ถึง จูดซ้ำเรียบร้อยครับ ดูการเติมของจูดเบลลิงแฮมนะครับ ดูครับ เปิดมานะครับแต่โดนเคลียร์ไปได้แล้วดูจูดครับ พักอกแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ ตัดบอลได้ลองบองให้มาที่จูดครับ มาเพอร์ซี่ ตอเลส ให้มากุลีครับ เพอร์ซี่จูวิ่งขึ้นไปแล้วครับให้มาที่จูดครับ ลงสกินนึงยังได้อยู่ครับ ล็อกมา โล่งๆแล้วปั่น เรียบร้อยครับ ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับจูดเบลลิงแฮมครับ อ้อนอนหนึ่งที ดูครับ ล็อกมา ตัดเข้าซ้ายแล้วลองปั่นดูนะครับ นี่ฮะ ซาร่า ให้มาจูดครับ ตอเลส จูดไปแล้วครับ แทงมาจูดหมุนหนึ่งทีครับ ปากมาที่ซาร่า ตอเลสดูครับโล่งๆเรียบร้อยครับ มาเทอุส แทงมาครับ จูดแทงต่อมาซาร่า ซาร่ายกมา ยังได้ฟรีคิกอยู่ครับ ดูจูดวิลลิงแฮมครับ ลองส่องดูครับ เช็ดคานบอลออกไปครับ ซิโอให้มามาเทอุสต่อมาที่จูดครับจูดแทงมาไปแล้วครับโซนฮึงมินหลุดแล้วครับ โซนฮึงมินหลอกหนึ่งทีแล้วก็ ยิงเรียบร้อยครับ จากการแทงสวยๆของจูดเบลลิงแฮมนะครับ โซน ให้มาจูดครับ ต่อมาโรนโด โรนโดยังไงโรนโดล็อก ตอกหนึ่งที โดนสกิดล้มไปครับ จะโดนสวนแล้วครับ โซสไลโจต้า เอาจูตัดบอลได้แล้วครับแทงมาโรนโดแทงต่ออีกทีครับซาร่าตอกหนึ่งทีครับ โดนสกัดไปได้ครับ ซาร่า ล็อกหลอกมา หมุนจูดไปแล้วครับซาร่า ซาร่า ตัดเข้าใน ปั่น โดนปัดครับ วันนี้ตัดบอลได้ให้มินิโซน เอาบังกันเองครับ โซนหมุนกลับมาก่อน จูดให้มาซาร่า ซาร่าหมุนไปครับ จูดเติมมาแล้วเห็นไหมฮะเปิดมาลึกไปหน่อยนะครับ ได้บอลมาในนี่ กุลิต ให้มาโรนโดครับ สั้นๆกับจูดครับ ไปมาซาร่า ซาร่าดึงหนึ่งทีครับแทงมาโซนฮึงมินไปแล้วครับเห็นจูดเติมไหมครับ จูดเรียบร้อยครับโล่งๆอย่างนี้เรียบร้อย ดูการหาพื้นที่ของจูดนะครับเติมมาจากข้างหลังนู่นเลยฮะ ดูครับ ก็ยิงแบบไม่จับนะหมุนไปเลยหมุนยิงนะครับ จังหวะนี้มารินี่ให้มาโซน โรนโดครับ แทงมากุลิตครับกุลิตลากขึ้นไปกุลิตเปิดเข้ามาจูดวิ่งสอดมาเรียบร้อยครับ จูดเบลลิงแฮมครับเป็นไงครับ ของแท้ครับตัวนี้ ดูครับ ไม่เหลือครับ ซามาต้า สาราแทงต่อมาจูดครับ จูด ดึงแล้วเปิดเข้ามาโรนัลโด ดูฮะ ก็พอเปิดได้อยู่นะครับ วันนี้ ดึงมา กุลิตเก็บบอลได้ครับ ให้มาที่จูดครับ ต่อมาที่โซน คืนมาครับ จูดอีกที จูดแทงมาครับกุลิตซัดไป ติดเซฟครับ ซามอต้าให้มา โรนโดแทงต่อมาจูดครับ กุลิตให้มาโซนเปิดเร็วมา ไม่ได้นะครับ โซนซ้ำอีกที สรุปนะครับจูดเบลลิงแฮมนะครับก็เป็นกองกลางที่ครบเครื่องนะครับทั้งรุกและรับนะครับ ดีทุกอย่างครับ ถ้าคิดง่ายๆก็คือมันก็คือลูกกุลิตนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะ คือครบเครื่องมากครับ เล่นถ้าอัพไปถึงเม็ดแดงเนี่ย สามารถเล่นกลางรับได้ด้วยนะครับ แต่ ตำแหน่งที่ดีที่สุดของมันเนี่ยก็คือกองกลางนี่แหละ CM เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามัน ขึ้นลงแบบสุดอยู่แล้วอะ ถ้าสังเกตในคลิปก็จะมีทั้งเติมขึ้นไปสุดแล้วก็วิ่งลงมาช่วยรับด้วยนะ แล้วก็มีบางทีก็ตีรถเปล่าก็มีครับมันเติมขึ้นไปแล้วผมไม่เห็นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครต้องการกองกลาง box to box อ่ะสายพลังงานเนี่ย ตัวนี้คุ้มแน่นอนครับ ราคาเม็ดเทาก็85ล้านครับ คุ้มครับ การันตี นะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับ ก็สำหรับ ใครถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ